สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา vlog ภารกิจหลักของเราคือการไปรับน้องกระต่ายตัวใหม่ค่ะ นี่ค่ะเป็นลุคแต่งหน้าไปรับกระต่ายค่ะ มันต้องมีลุคด้วยเหรอวะ
เขาบอกอะไรนะสองข้อนิ้วสองข้อนิ้วนี่คือขนาดไหนวะคือนิ้วเดียวปะหรือไงคือฉันเยอะไปไหม
เฮียโหยน้องฟองนม
เกิดการสื่อสารผิดพลาดกับคนขับรถค่ะทำให้เราไปรับน้องช้าประมาณหนึ่งชั่วโมง
ฟองนมลูก เฮียโหย
รู้สึกผิดต่อน้องมากเลยงือ
ฟองนม เฮียโหย เฮียโหย อุ้ย สุดยอดเลย นี่น่ารัก น่ารักจังเลยคุณหนูคุณหนูคะ
มีการจับ
เออฟองนมนะ
เฮ้ย จับได้แล้ว
ฟองนมถึงบ้านขนุนใบยอแล้วนะ
มาดู
โอเค
เอ้ย
โอเค น้องได้อยู่บ้านใหม่แล้ว
ค่ะ
จ้ะ
โอ้ย
ไม่ต้องกลัว
น้องชื่อฟองนมนะคะ แต่ว่าน้องมีอีกชื่อนึงค่ะ คือ Female หนึ่งศูนย์เจ็ด อันนี้เป็นรหัสที่ร้านตั้งให้น้องนะคะ ก็กลายเป็นโจ๊กเล่นๆเอาเนาะ เพราะว่ามันก็ดูเท่ดีอะเหมือนแบบสายลับอะไรอย่างเงี้ย อ่ะดูหูนางสายลับหนึ่ง เวลาค่ำคืนก็เป็นเวลาที่สามารถเจอโดนัทได้นะคะ เราก็ทำการเอาผ้าที่เราใช้คลุกคลีน้องฟองนมตลอดทั้งวันเนี่ยเอามาให้โดนัทดมค่ะ เป็นวิธีที่เอามาจาก YouTube นะคะ เขาบอกว่าวิธีนี้เนี่ยจะทำให้กระต่ายคุ้นเคยกลิ่นกัน ก่อนที่จะเจอตัวกันค่ะ
นางดมใหญ่เลยอะ ดมอย่างละเอียด น่าจะแบบสงสัยแล้วว่าเจ้าของกลิ่นนี้คือใครอยู่ที่ไหน และนี้นะคะก็คือการเผชิญหน้าครั้งแรกระหว่างโดนัทและ น้องฟองนม โดนัทมันรู้อะว่าแบบ เจ้าของกลิ่นอยู่แถวนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮิโดน้องอยู่นี่ มานี่มา ฮิโด โดนัท ไปไหน อายน้องเหรอ น้องอยู่นี่ ฮิโด ฮิโด โดนัท โดนัท มานี่มา โดนัทน้องอยู่นี่
ทำไมอยู่ห่างมากเลยอะ อยู่ห่างมาก กลัวเหรอคะ <laughs> ซีนละครเวอร์ ที่ตรงนั้นเคยเป็นของหนูใช่ไหมคะ จริงๆกรงนี้เป็นกรงโดนัทเองแหละ เฮ้ย ไปไหนอะหนีเข้าป่าเหรอ มาทักทายน้องก่อนดิ หนูตื่นเต้นไหม หนูจะได้เจอพี่โดนัทแล้ว พี่โดนัทไม่สนใจ เฮ้
พี่อะไร โอนม สนใจพี่โดนัทหน่อยลูก
อุ้ย
君の
อุ้ย
เด็ดเด็ด
虜になってしまえばきっと。
อุ้ยไม่กัดน้องเนาะอุ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ย เออ
อุ้ย
เอ๊ะมันสื่อสารกันเว้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ถ่ายรูปทันไหมลูก
ทัน
ทันทันไหม
ทันวิดีโออยู่ โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยพี่โดกับน้องฟอง
เอาเข้าไปดิ ฟองนม อะไรฟองนมหาพี่โดนหน่อยลูก
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยให้ทายกัน
อุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ น่ารักจังเลยพี่โดดูแลน้องด้วย เอาอะไรคะ <laughs> หนูเอาอะไรคะ ฮะ โอ้
หลังจากผ่านไปสักพักก็เลยเปิดกรงเผื่อแบบโดนัทอยากเข้าไปคุยกับน้องอะไรเงี้ยแต่นางก็คือแบบไม่กล้าเข้าจ้าเก๊กอะไรเอ่ยไม่เข้าใจ งง
ไปไหน
ก็ถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ใช่ไหมพี่โด พี่โด สัมภาษณ์พี่โดกันดีกว่า
รู้สึกไงบ้างคะที่วันนี้ได้เห็นน้อง นี่ว่าโดเขินนะ โดมีความแบบมีความซึนเดระ ที่แบบ ตอนน้องอยู่ก็เขินๆไม่กล้าเข้าไปเล่นด้วยเท่าไหร่พอเขาไปก็ดมหาใหญ่เลย สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อย ผงกหัวสองทีถ้า happy happy ใช่ไหม เอ้ย happy พี่โด happy แล้วหนูโอเคไหมคะ หนูชินหรือยัง หนูโอเคไหม
จบคลิปกระต่ายเจอกันวันแรก ฉันก็หวังว่าน้องจะเข้ากันได้ด้วยดี แล้วก็เป็นเพื่อนกันในเร็ววัน นะจ๊ะ